ช่วงรักเลือกได้ สนับสนุนโดยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่ารสเป็ดพะโล้
ถ้ามารักเลือกได้ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีรัตนโกสินทร์หรือ อาร์ เทค แห่งนี้แล้ว ไม่ไปเยี่ยมชมน้องๆที่สาขาวิชาช่างยนต์เห็นทีจะไม่ได้นะครับ งานตะไบหรืองานเชื่อมถือเป็นพื้นฐานสำคัญที่ครูผู้สอนต้องติวเข้มเพื่อปูรากฐานสู่ความเข้าใจในการเรียนช่างยนต์ ส่วนห้องนี้เป็นส่วนการเรียนรู้งานส่งกำลังสิบสถานีที่เป๊ะทั้งอุปกรณ์ครูผู้สอนและบรรยากาศแห่งการเรียนรู้ครับ
การที่น้องๆวัยรุ่นท้องไม่พร้อมเนี่ยน่าจะเกิดจากสาเหตุใด ระหว่าง ป้องกันแล้วพลาด หรือว่าพลาดที่ไม่ได้ป้องกัน
นี่พวกนาย ฉันว่านะ เรื่องเพศศึกษาทุกวันนี้มันก็เข้าถึงวัยรุ่นมากถูกไหมแต่ทำไมยังมีพ่อแม่วัยใสเพิ่มขึ้นมาเยอะเลยอะ
เราว่านะเขาอาจจะป้องกันแล้วพลาด อาจจะมีความเชื่อเรื่องป้องกันแบบผิดวิธีอ่ะรู้แค่ว่าถุงยางอนามัยใช้ป้องกันการท้อง แต่ไม่รู้ว่าถุงยางอนามัยที่ใช้ป้องกันให้มันถูกวิธีต้องทำยังไง
เราว่าไม่จริงหรอก คนส่วนใหญ่อะพลาดที่ไม่ได้ป้องกันมากกว่า เราเคยได้ยินนะ เขาบอกว่าครั้งเดียวอะไม่ท้องหรอก เป็นไงล่ะ เป็นพ่อแม่วัยใสกันหมดเลย เพราะคำว่าครั้งเดียวนี่แหละ
แบบนี้การท้องมันก็เริ่มเข้าใกล้วัยรุ่นแบบเราแล้วสิ
ก็ต้องทำให้เป็นเรื่องไกลตัวสิ ด้วยการปฏิเสธ หรือไม่ไปเริ่มก่อนน่ะ โหย ผู้ชายอย่างนายเนี่ยนะพอเกิดการผิดพลาดขึ้นมายังไงก็เสียหายน้อยกว่าผู้หญิงอยู่แล้ว เหนื่อยจริงเกิดเป็นผู้หญิงเนี่ย
แล้วเพื่อนๆคิดว่ายังไงล่ะครับ ป้องกันแล้วพลาดหรือว่าพลาดที่ไม่ได้ป้องกัน ไปดูกันเลยครับ
สมัยเนอร์บอกนะครับว่า สังคมเรานี่ท้องแบบไม่พร้อมเยอะนะครับ เก่งคิดว่า ป้องกันแล้วพลาด หรือว่าพลาดที่ไม่ได้ป้องกัน
พลาด
เยี่ยมไปเลยพลาดอะไรเล่า
พลาดที่ป้องกัน
พลาดที่ไม่ได้ป้องกัน
ใช่
อืมแล้วสำหรับเก่งเนี่ยเรื่องที่สามารถป้องกันให้ ไม่ท้องตอนที่เรายังไม่พร้อมได้เนี่ยคืออะไรคะ
ใส่ถุงยางครับ
ใส่ถุงยางอนามัย
พลาดที่ไม่ได้ป้องกัน
ทำไมถึงได้พลาดที่ไม่ป้องกันสำหรับหนุ่มๆอย่างพวกเรา
เกิดอารมณ์ตอนที่ไม่ได้เตรียมของ
เกิดอารมณ์ตอนที่ยังไม่มีของอ่านี่เป็นคำตอบที่ดีแล้วทำไมเราไม่เราเราไม่คิดหรอว่าเฮ้ย ถ้าเกิดเรายังไม่มีของเนี่ยวันหลังก็ได้หรือเราว่ากลัวโอกาสนี้เดี๋ยวมันผ่านแล้วมันผ่านลับเลย
โอกาสมีน้อยครับมันไม่ได้มาบ่อยๆครับโอกาส
โอกาสไม่ได้มาบ่อยๆอย่างที่บอกนะครับนี่ไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับเราก็อยากได้แนวความคิดรวมๆไงของหนุ่มๆทั่วไปว่าเออเขาคิดยังไงสาวๆก็จะได้ฟังไว้ด้วยสาวๆก็ได้ฟังไว้ด้วย
พลาดที่ไม่ได้ป้องกัน
แล้วทำไมมันมันไม่น่ามันน่ามันไม่น่าจะเป็นเรื่องที่ยาก
มันไม่ทันครับ
อ๋อมันไม่ทัน ช่วยอธิบายอธิบาย step หน่อย step คือยังไงทำไมจังหวะไหนมันไม่ทัน
มันมันมาแล้ว
มันมาแล้ว
ที่ตลาดนัดมะลิเลียบด่วนเมืองทองมีวัยรุ่นหน้าใสใส่ใจสุขเพศได้แชร์ไอเดียรักไว้แบบน่าสนใจไปฟังกันเลยครับ
คิดว่าพลาดแล้วไม่ได้ป้องกันค่ะอาจจะคิดว่าคงไม่มีอะไรแค่แค่ครั้งเดียว
พลาดที่ไม่ได้ป้องกันค่ะอารมณ์ชั่ววูบก็เลยแบบไม่ทันได้คิดที่จะป้องกันนะคะ
พลาดที่ไม่ป้องกันนะครับรักสนุกมากกว่าครับไม่ได้คิดถึงอนาคตข้างหน้า
พลาดที่ไม่ได้ป้องกันอยากจะให้มีการพูดคุยกันมากขึ้นเพราะว่าเรื่องแบบนี้มันจริงๆแล้วมันไม่ได้น่าอายอย่างที่คิดเลยค่ะ
พลาดที่ไม่ได้ป้องกัน
พวกอารมณ์ชั่ววูบ คัน
พลาดที่ไม่ป้องกันครับไม่มีเพศสัมพันธ์ดีกว่าครับหรือถ้าเกิดว่ามีก็ควรยืดอกพกถุงไว้ครับ
พลาดที่ไม่ได้ป้องกันค่ะอารมณ์มันพาไปแอลกอฮอล์มันพาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องมีสติทุกครั้งค่ะ
ผมว่าพลาดที่ไม่ได้ป้องกันนะนะทุกคนรู้แล้ววิธีป้องกันมีอะไรบ้างแต่เลือกที่จะไม่ป้องกันก็ก็ก็มันก็คือพลาดนะฮะ
พลาดที่ไม่ได้ป้องกันครับจริงๆกันแล้วอ่ะโอกาสพลาดมันน้อยมากครับ
พลาดเพราะไม่ได้ป้องกันค่ะหนึ่งคือประมาทสองคือแบบว่าเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกสามคือบอกว่ารักจริงก็ทำได้ดิคิดจะรักกันทั้งคู่ก็ต้องรู้จักป้องกันให้ถูกต้อง
เดี๋ยวเชิญคุณหมอมาฟังความเห็นน้องๆกันเลยนะคะ
เชิญครับคุณหมอครับ
วัยรุ่นท้องไม่พร้อมเกิดจากสาเหตุใดน้องๆลงความเห็นว่าป้องกันแล้วพลาด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พลาดที่ไม่ป้องกัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจะรักยังไงไม่ให้พลาดละครับ Love Tutor
ทีนี้เราก็ต้องมาปุจฉาวิสัชนาว่าทำไมจึงพลาดและไม่ต้องป้องกัน อันที่หนึ่ง วัยรุ่นเป็นคนมองโลกในแง่ดี ว่าโชคร้ายอันนั้นมักไม่น่าจะเกิดกับเราเพราะแค่ครั้งเดียวใช่ไหมครับส่วนใหญ่ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นโชคร้ายมาทุกทีเพราะคิดว่าไม่น่าเกิดกับเราอันที่สองนะครับตะกี้ได้ยินเลยมันมากระทันหัน มันต้องทำเดี๋ยวนี้เดี๋ยวไม่ได้ทำ นี่ก็คือนิสัยของวัยรุ่นโดยเฉพาะครับว่าของมันมาแล้วอ่ะไม่ทำไม่ได้
วัยรุ่นใจร้อนไงฮะ
แต่น้องๆจะต้องรู้ว่าตะกี้ที่ที่พี่ภูมิพยายามถามเนี่ยว่าถ้าน้องอายุมากกว่านี้น้องจะรู้ว่าของมันมาแล้วมันก็มาอีกได้ถ้าเกิดรู้ว่าทำยังไงจะให้มันมาอีก นั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือวัยรุ่นคิดว่ามันจะไม่มาอีกเลยต้องลุยตอนนั้นมีอะไรก็ลุยไปเลยลุยไปทีไรตายทุกทีไหมครับ นะครับอ้าวต่อมา ถ้าน้องๆในห้องนี้ที่เป็นผู้หญิงรู้จุดเด่นของตัวเองตอนที่ผู้ชายจะมีเซ็กกับเราผมจะเล่าเรื่องให้ฟัง มีครั้งหนึ่งผมไปสำรวจดูนะครับว่านวลนางในอ่างทั้งหลายเนี่ยทำไมแต่ละคนมันถึงมีทีเด็ดเคล็ดลับมัดใจผู้ชายนัก แล้วก็รู้ว่ามีคนหนึ่งเนี่ยนะครับ ทีเด็ดมากผู้ชายต้องต่อคิวเลยนะต่อคิวจองตัวนะผมก็เลยไปถามหนูว่ามันมีทีเด็ดอะไรซึ่งผมไม่บอกพวกคุณ นะครับแต่ที่จะมาเกี่ยวกับพวกคุณก็คือผมถามเธอว่า น้องเวลาที่จะมีกิจกรรมกับผู้ชายที่มาใช้บริการเนี่ยให้เขาใส่ถุงยางไหมน้องคนนั้นตอบว่าคุณหมอคะคุณหมอไม่ต้องมาสอนพวกดิฉันหรอกค่ะคุณหมอไปสอนน้องเด็กๆผู้หญิงดีกว่าค่ะ แล้วคำนั้นผมพูดมาหลายปีแล้วเธอตอบว่าผู้ชายเวลาอยากจะมีอะไรกับผู้หญิงเนี่ยสั่งให้ทำอะไรก็ทำฟังไว้อีกครั้งไหมครับ ผู้ชายเวลาเขามาขอเราอยากจะมีอะไรกับเราที่เป็นผู้หญิงนั้นสั่งให้ทำอะไรก็ทำไม่เชื่อถามพี่ลงไปก่อนเซเว่นอยู่ตรงนั้นไม่ซื้อไม่ให้ทำ รับรองมันวิ่งคลานไปซื้อเลย เออเออเชื่อผมไหมครับไม่เชื่อลองดูนะครับเพราะว่าตอนก่อนที่เขาจะทำอะไรคุณได้ตอนนั้นคุณใหญ่ที่สุดครับสั่งให้ทำอะไรก็ทำใช่ไหมโลก
แน่นอน
ใช่ไหมมันยังตอบว่าใช่เลยแต่แค่พยักหน้าเหี่ยวเหี่ยวไม่กล้าตอบมากงั้นจำไว้นะครับว่า ทั้งหมดทั้งนั้นจะบอกผู้ชายไม่ได้เพราะว่าผู้หญิงต้องเรียนรู้ว่าจุดเด่นตัวเองเป็นไงตอนนั้นสั่งให้ทำอะไรก็ทำเด็กผู้หญิงคนนั้นตอบว่าคุณหมอคะ ดิฉันรู้นะคะผู้ชายอยากทำอะไรสั่งให้ไปเอาถุงยางมาก่อนไม่งั้นไปต่อคิวใหม่มันรีบไปหาขอเพื่อนมาเลย เข้าใจไหมครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ฉุกเฉินเด็ดขาดสำหรับผู้หญิงผู้ชายอีกกลุ่มหนึ่งมักจะอ้อนนี่ถ้าเกิดไม่ได้ทำคุณวันนี้ผมไม่นั้นผมตายแน่คุณเชื่อผมนะครับน้องๆผู้หญิงถ้าน้องไม่ให้ทำมันไปช่วยตัวเองได้ครับการันตีได้
มันไม่ตายหรอก
รับรองไม่ตายเด็ดขาดอย่าเชื่อเวลาผู้ชายคุกเข่าเพื่อจะขอทำอย่างนั้นเพราะหลังจากนั้นคุณจะต้องไปคุกเข่าขอเขานะครับจำไว้
ครับ
เพราะฉะนั้นแนะนำให้น้องเนี่ยทำตัวแพงๆ ให้ดูแพง
ค่ะ
มีคุณค่า
เห็นคุณค่าในตัวของเราเอง
มีความสำเร็จของงาน มีอะไรต่างๆ
ค่ะ
ให้คนชื่นชม คนเราจะมีสี่อย่างที่คนเราชื่นชมตัวเองแล้วชื่นชมคนอื่นนะครับจำไม่ง่ายครับ เก่งสวยรวยดี